ครับผมหลวงพ่อทันใจ ปกติต้องไปไกลถึงเชียงใหม่
ในเรื่องการศึกษาให้จบให้สำเร็จตามหน้าที่การงานให้ได้ตกงานให้ได้งาน แล้วพอเททองหล่อเรียบร้อยฝนตกหนักอีกเหมือนหลวงพ่อโสธรลอยน้ำมา เพื่อปัดเป่าสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย
เอ๊ะถ้าไปบนที่หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรา
ครับ
เกิดสำเร็จขึ้นมามาแก้ที่นี่แทนได้ไหม ใหญ่เต็มตาจริงพี่ทิพย์
โอ้เป็นองค์หลวงพ่อโสธรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไหมคะ
ครับ กราบพระไหว้พระข้างในขอให้พ้นทุกข์ถ้าเมื่อพ้นทุกข์สุขก็มาเกื้อหนุนเอง
โอ้คุณผู้ชมตรงนี้คือวังมัจฉาของจริง
โอ้โหปลาเยอะมากเลยพี่ทิพย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนับถืออ่ะ
ครบจบในวัดนี้วัดโบสถ์ที่นี่ที่เดียวเลย
จริงที่วัดโบสถ์เลย